สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใคร กำลังดูนัดอยู่รบกวนนิดนึงนะคะ รบกวนช่วยเช็คให้นัดหน่อยว่าเสียง ได้ยินไหมนะคะ ได้ยินเสียงนัดไหมนะคะ เดี๋ยวนะคะ นัดขอเช็คเสียงนิดนึง นะคะ มาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงแล้ว โอเค เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสำหรับวันนี้ นัดจะมาพูดถึงว่ากรณีที่เราอยู่ประเทศฝรั่งเศสแล้ว เราอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยที่ฝรั่งเศส อาจจะมาอยู่ด้วย มาช่วยดูแลหลานอย่างนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ไหม ก็คือเป็นไปได้และทำได้นะคะ แล้วก็มีหลายๆคนหลายๆเคสเขาทำมาแล้วนะคะ ก็คือว่าแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ที่เขาทำ แบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีความจำเป็นนะคะ จำเป็นยังไงก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่เมืองไทยแล้วไม่มีใครดูแลท่าน หรือว่าเพราะว่าเป็นลูกคนเดียวนะคะ หมายถึงว่าเราเป็นลูกคนเดียว แล้วก็พ่อหรือแม่หรือว่าพ่อแม่ จริงๆโดยส่วนใหญ่ถ้าพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันเราก็จะไม่ค่อยอยากจะมานะคะ อันนี้หมายถึงว่าหนึ่งก็คือเป็นกรณีที่ ไม่มีใครดูแลพ่อแม่นะคะ ตัวเราเนี่ยโดยที่ได้สัญชาติยังไม่ได้สัญชาติฝรั่งเศสเป็นคนไทย เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสได้ หรือว่าบางกรณีบางเคสก็จะเป็น ด้วยเหตุผลที่ว่า มาอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วตัวเราทำงาน สามีเราก็ทำงาน แล้วมีลูกเล็กนะคะ ก็อยากจะให้คุณแม่ของเราเนี่ยที่ว่างงาน <laughs> ที่ไม่ได้ทำงานนะคะ อยู่ที่เมืองไทยอาจจะเป็นวัยที่เกษียณแล้ว อยากให้ท่านมาช่วยดูแลหลานให้หน่อย อย่างนี้นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็มีคนไทยหลายคนนะคะ นัดเห็นนะคะ เขาก็พาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะนัดเห็นหลายๆคนนั่นแหละค่ะ ก็คงเห็นมาแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะยังมีคำถามว่า เอ๊ะ เขาทำยังไง เป็นไปได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้น่าจะมา แบ่งปันนะคะเล่าให้ฟัง แล้วก็แต่ว่าสำหรับนัทเนี่ย นัทก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่มานะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ของนัทไม่อยากมาเพราะว่าท่านอายุ70กว่าแล้ว75นะคะแต่ว่าแม้ว่าตอนที่ท่านอายุ60กว่าคุณพ่อคุณแม่ของนัทก็ไม่อยากมาคราวนี้เราก็มาดูก่อนนะคะว่าตัวคุณพ่อคุณแม่ท่านอยากที่จะมาไหมอย่าลืม <laughs> นะคะว่าการมาอยู่ในประเทศอื่นเนี่ยในตอนที่อายุค่อนข้างที่จะมากแล้วเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมากการย้ายถิ่นย้ายที่อยู่เนี่ยนะคะสภาพอากาศ ที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างหนาวใช่ไหมคะเราก็รู้อย่างตัวเราเองเนี่ยเราอยู่เรายังรู้สึกไม่ค่อยที่จะแฮปปี้เลยนะคะถ้าใครอยู่ทางปารีสบ้านนัดก็อยู่แถวแถวปารีสก็ค่อนข้างที่จะหนาวยิ่งถ้าอยู่ทางเหนือก็อากาศก็ยิ่งจะเย็นมากขึ้นไปอีกนะคะทางเหนือใกล้ๆอังกฤษเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ทางใต้ ใกล้ๆสเปนอย่างเงี้ยก็โอเคหน่อยนะคะอย่างช่วงนี้ก็เริ่มร้อนหรือก็ปลูกผักปลูกอะไรก็คือ ได้ดีกว่าว่างั้นเถอะถ้าอยู่ทางใต้อากาศจะดีกว่าโอเคถามความสมัครใจของท่านท่านอยากที่จะมาไหมนะคะ เพราะว่านอกจากอาหารแล้วเนี่ยก็ยังไม่ใช่นอกจากอากาศแล้วก็ยังอาหาร ก็ยังหา อาหารแบบไทยๆนี่ยากแล้วก็ราคาแพงแล้วท่านก็มาอยู่นี่ท่านก็ไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะอย่างคุณพ่อคุณแม่ของนัทเนี่ยไม่อยากมาเพราะกลัวการขึ้นเครื่องบิน กลัวว่ามาแล้ว <coughs> จะเป็นภาระให้กับลูกหลานนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเรื่องอาหารการกินอะไรต่างๆนะคะท่านก็ไม่อยากมาไม่ใช่เฉพาะ คุณพ่อคุณแม่นัทนะคะหลานนัทเองนี่ถ้าให้มาเรียนหนังสือที่นี่มาอยู่กับน้าเผื่อว่าเรียนหนังสือแล้วเสาร์อาทิตย์ช่วย น้าดูหลานบ้างช่วยน้าดูหลานบ้างดูน้องบ้างเงี้ยเขาก็ยังไม่ค่อยอยากจะมาเพราะว่าเขาเคยมาเที่ยวแล้วมาเที่ยวนะโอเคแต่ว่าถ้ามาอยู่เลยนี่ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าต่อไปเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ คราวนี้ นะคะ ก็ มาที่ว่า ถ้าอยากให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยเนี่ยทำได้ แล้วเราทำยังไง โดย 1. พ่อแม่ต้องสมัครใจซะก่อน 2. ตัวเราเองนะคะและท่านเนี่ยก็ต้องมีเหตุผลที่เพียงพอที่ว่าทำไมพ่อแม่อยู่เมืองไทยเนี่ยทำไมถึงจะอยากให้ท่านมาอยู่ที่ฝรั่งเศส ก็อย่างที่นัดกล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า 1. พ่อแม่แก่มากแล้วเราเป็นลูกคนเดียวหรือลูกหลายคนก็ได้แต่ว่าไม่มีใคร ดูแลพ่อแม่เลย เราอยากจะเอาท่านมาดูแลที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ 2.
คุณ มีความจำเป็น คุณอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วเนี่ยมีลูก1คน2คน3คนหรือเท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าคุณและสามีของคุณทำงาน คุณอยากจะให้ท่านเนี่ย มาช่วยดูแลหลานของท่านก็คือลูกของเราเนี่ยที่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อดูแล้วเหตุผลและความจำเป็นนั้นดูแล้วเหมาะสมนะคะเหมาะสม ที่จะขอวีซ่าเราก็ทำเรื่อง เตรียมเอกสารนะคะเพื่อที่จะขอวีซ่าให้กับพ่อแม่ของเราโดยเรื่องเนี่ยจริงๆก็คือเหมือนวีซ่าทั่วไปเลยก็คือปกติแล้วคือแปลว่ายื่นเอกสารต้องยื่นไปที่สถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยใช่ไหมคะเพียงแต่ process แล้วก็ขบวนการตอนนี้เนี่ย จะเป็นว่า เราจะต้องกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ France Visa ซะก่อนนะคะเดี๋ยวนัดพิมพ์ให้นะคะ France Visa นะคะเว็บไซต์ France Visa ซะก่อนนะคะ กรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดทั้งหมดลงไป แล้วเขาจะให้ list รายการเอกสารมา จากนั้นจึงไปเตรียมเอกสารตาม list ที่ได้มา แล้วไปจองคิวกับทาง TLS แล้วไปยื่นเอกสารที่ TLS แล้ว TLS เนี่ยจะเป็นคนเอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นที่สถานทูต ให้แล้วก็สถานทูตพิจารณาวีซ่าแต่ว่าช่วงนี้ เคสแบบนี้สถานทูตยังไม่รับยื่นเอกสารนะคะ คราวนี้เอกสารมีอะไรบ้าง นัดจะพูดคร่าวๆนะคะ เมื่อ ลูกสาวลูกชายอยู่ที่ฝรั่งเศสก็หนึ่งเลยต้องใช้เอกสารของทางฝั่งฝรั่งเศส เอกสารทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ย หลักๆเลยก็คือ เอกสารตัวเราสมมติอันนี้ยกเคสว่าเป็นเคสนัดนะคะ ก็จะต้องมีเอกสารนัดเอกสารแฟนนัด ว่าเราทำงานนะคะเราเป็นเจ้าของบ้านอ่ะหนึ่ง สำเนาพาสปอร์ตนัดตัวนัดนะคะสำเนาพาสปอร์ตนัดใบเกิดนัดเพื่อที่จะโยงว่าเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ นะคะแล้วก็เอกสารนัดแต่งงานกับแฟนก็คือ acte de mariage เอกสารการทำงานของนัด นึกภาพตามนะคะเพราะว่านัดทำงานแล้วก็สลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนเอกสารทำงานของแฟนสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนของแฟนแล้วก็ statement ของนัดและของแฟนอย่างนี้นะคะถ้านัดต้องการให้คุณพ่อคุณแม่มาดูลูกก็ต้องมีใบเกิดของลูกนัด นะคะแล้วใบว่าเด็กไปโรงเรียนอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องที่พักก็ต้องมีว่า อย่างนัดเนี่ยสมมุตินัดเป็นเจ้าของบ้าน บ้านมีขนาดเพียงพอนะคะ ที่จะให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ ขนาดจำนวนห้องเพียงพอขนาดของบ้านเพียงพอถูกสุขลักษณะที่จำนวนคนปัจจุบันเนี้ย จำนวนคนปัจจุบันเนี้ยมีนัดมีลูกนัด2คนแล้วก็ถ้าจะเอาคุณแม่มาอยู่ด้วยก็จะเป็น5อย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณธัญญานะคะ ก็คือแล้วก็ยังจะต้องมีใบเสียภาษีเนี่ยนะคะก็คือหลักๆเลย เอกสารทางฝั่งผู้เชิญก็ต้องมีความสมเหตุสมผลและก็มีเพียงพออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือจดหมายจะต้องเขียนอธิบายรายละเอียดให้มากพอแน่นพอสมเหตุสมผลถ้านัดอยากให้แม่มาดูหลานนัดก็อธิบายไปว่าฉันชื่ออย่างนี้อย่างนี้ฉันทำงานนะฉันกับแฟนทำงานทั้งสองคนโอเคเอาเด็กไปจ้างไป เขาเรียกว่าอะไรจ้างคนมาดูแลมันก็ไม่เหมือนกับคุณยายใช่ไหมคะก็จะไม่เหมือนกับคุณยายดูแลเด็กเพราะคุณยายอยู่บ้านทั้งวันได้กำกับดูแลอะไรก็ว่าไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณจัสมินเดี๋ยวนัดมาตอบทีหลังนะคะก็คือต้องเขียนจดหมายอธิบายให้ละเอียดและที่สำคัญบอกไปเลยค่ะว่าคุณแม่มาช่วยเรา แต่คุณแม่ไม่ได้มาคือมาแล้วเนี่ยไม่ได้จะไปทำงานไม่ได้มาเพื่อที่จะมาแย่งอาชีพคนในฝรั่งเศสมาแล้วไม่ได้ว่าจะต้องไปหางานเก็บสตรอเบอรี่ เก็บแอปเปิลหรือว่าไปทำงานร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขียนอธิบายให้ชัดเจนแล้วเอกสารของทางคุณแม่ก็ต้องเป๊ะนะคะ ก็ต้องเป๊ะมีสำเนาพาสปอร์ตบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแม่มีทรัพย์สมบัติอะไรก็เขียนอธิบายเลยว่าคือจริงๆแล้วแม่อยู่เมืองไทยเนี่ย กินอยู่อย่างดีนะคะกินอยู่อย่างดีมีเงินกินเงินใช้เพียงพอสมมุตินะคะอาจจะคุณแม่เป็นข้าราชการเกษียณอย่างเงี้ยก็จะง่ายนะคะเพราะว่าคุณแม่มีรายได้ของคุณแม่อยู่แล้วมาที่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้เป็นภาระลูกหลานอะไรเลยไม่ได้เป็นภาระของประเทศฝรั่งเศสเลยที่จะต้องไปดูแลคุณแม่เนี่ยมีสวัสดิการอะไรชีวิตที่ดีแล้วก็เพียงพออยู่แล้วอย่างนี้นะคะให้เราเขียนอธิบายให้หมดหรือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้าราชการบำนาญนะคะอาชีพอะไรก็ได้ นะคะ เขียนให้ เหมาะสมเขียนอธิบายให้เจ้าหน้าที่เขารู้ให้ชัดเจนนะคะหรือว่าแม่มีบ้านอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่คนไทยเนาะสมมุตินะคะสมมุติแม่นัดแล้วกันแม่นัดก็มีบ้านอยู่แล้วเป็นโฉนดของคุณแม่มีที่มีทางมีเงินในบัญชีอย่างนี้นะคะคือจริงๆเขามีความสุขอยู่แล้วที่อยู่เมืองไทยแต่ว่าเพราะเขาต้องการที่จะมาช่วย ดูแลหลานอย่างนี้นะคะ และสำคัญมากคือแม่ก็ต้องเขียนว่า แม่ไม่ได้มาหางานทำที่ฝรั่งเศสนะคะ อันนี้สำคัญมาก จดหมายต่างๆอย่างเงี้ยก็คือให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเลย อันนี้ของคุณแม่นะคะ เราร่างจดหมายให้คุณแม่เขียนเนี่ยนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่สถานทูตเขาเห็นเอกสารนะคะ เคสอย่างนี้อาจจะ complicate นิดนึง หมายความว่าถ้าเอกสารเรายังไม่แน่นพอไม่ดีพอนะคะ เจ้าหน้าที่อาจจะโทรมาถาม และขอเอกสารเพิ่มนะคะ ก็ให้เมลให้เบอร์โทรกับทางเจ้าหน้าที่สถานทูตไว้ แล้วก็ยื่นเอกสารแค่นี้ค่ะ ความจริงแล้วการทำวีซ่าไม่ใช่เรื่องที่ยากนะคะ อันนี้ นัทพูดอย่างนี้เพราะว่า นัทช่วยหลาน เป็นที่ปรึกษาให้กับหลานในเรื่องของการทำวีซ่าไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วนะคะ ในเพจ Service My Visa เนี่ย คือถ้ามีเคสมาก็จะช่วยหลานดูตลอด แต่ว่าหลักๆก็คือหลานเป็นคนทำเพราะว่ายิ่งเขามีประสบการณ์มา 5 ปีแล้ว เขาชำนาญนะคะ เขาชำนาญแล้วก็น้องเมย์เนี่ยก็เก่งภาษาอังกฤษเคยไปอยู่ที่อเมริการะยะหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียนภาษาฝรั่งเศสเสริม เพื่อการทำวีซ่า เพราะว่าน้องเขาก็จะเจาะหลักๆเลยก็คือเคสวีซ่าของประเทศฝรั่งเศส น้องเมย์เขาจะพออ่านได้นะคะ ไม่ได้เก่งนะคะ เพราะว่าเรียนแล้วก็อยู่เมืองไทยเป็นหลัก แต่ว่าเรื่องเอกสารพออ่านได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยน้องเขาก็จะมาถาม นี่นะคะ ไม่ว่าวีซ่าอะไรก็ไม่ได้ยากเกินไป ถ้าคุณ คิดนะคะ คิดว่าเอ๊ะมันจะใช้เอกสารอะไรเพิ่มนะ มันจะต้องเป็นยังไงนะ มันถึงจะดูแน่นหรือเพียงพอมีใครเป็นคนการันตีเพิ่มไหม รายได้เรากับสามีเราสองคนเพียงพอไหม ที่จะทำให้เขาเห็นว่ามันเหมาะสมแม่มาแล้วไม่ได้เป็นภาระกับประเทศฝรั่งเศสนี้นะคะ อันนี้เคสกรณีที่อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยที่ฝรั่งเศสนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนวีซ่าประเภทอื่นๆ ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้ยากเกินไป คุณลองอ่านข้อมูล หาข้อมูล แล้วก็ลองคิดดูว่า เอ๊ะทำยังไงมันถึงจะดูแน่นดูเข้าใจหลักๆสำหรับวีซ่าทุกประเภทเลยก็คือว่า จะต้องเขียนจดหมายสำหรับนัทนะ อันนี้เป็นทริคของนัทก็คือจะต้องเขียนจดหมายอธิบายให้เข้าใจบางทีเขาเห็นแค่เอกสารเขางงอ่ะเขาไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเขียนจดหมายอธิบายว่า Bonjour non pas bonjour นะคะ Madame Monsieur แล้วก็ฉันชื่อนั้นชื่อนี้ฉันเนี่ย เป็นคนไทยหรือเป็นแต่งงานกับคนฝรั่งเศสฉันมีความต้องการที่จะทำอะไรฉันอยากจะพาแม่มาหรือว่าฉันอยากจะมาเยี่ยมแฟนคบกับแฟนนานแล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรก็ว่าไปคือคุณต้องเขียนให้ละเอียดนะคะเพราะเห็นแต่เอกสารบางทีเขางงอ่ะแต่ว่าขอให้เขาอ่านแค่จดหมายใบปะหน้าใบเดียวเนี่ยเก็ตทั้งหมด ที่เหลือเป็นแค่ส่วนของเอกสาร support นะคะนี่แหละค่ะจะบอกว่าอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยที่ฝรั่งเศสมาช่วยดูแลหลานไม่ใช่เรื่องยากนะคะ โอเคเดี๋ยวนัดขอ สวัสดีคุณธัญญาอีกรอบหนึ่งนะคะขอบคุณที่มาเม้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนัดนะคะส่วนคุณจัสมิน ลูกสาวอายุ17อยากให้มาอยู่ด้วยต้องทำยังไงนัดไม่ทราบว่า ได้ทำเรื่องผ่านโอฟี่หรือยังคะ ปกติแล้วถ้าอายุยังไม่ถึง18นะคะ ถ้าอายุยังไม่ถึง18ปีอยากให้ลูกสาวมาอยู่ด้วยก็คือจะต้องทำเรื่องผ่านโอฟี่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะคะคราวนี้ ถ้าสมมุติว่านะคะไม่ได้ทำในเคสแบบโอฟี่ที่จะให้ลูกสาวมาอยู่ด้วยงงไหมเนี่ยเอาใหม่ก็คือว่าถ้าเด็กอายุยังไม่ถึง18จะถือว่ายังเป็นผู้เยาว์ที่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ หากว่าคุณจัสมินเนี่ยยังมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสยังไม่ถึง18เดือนก็คือปีครึ่งยังไม่ถึง18เดือนคุณสามารถที่จะยื่นเรื่อง ทำวีซ่าให้ลูกติดตามแม่มาอยู่ที่ฝรั่งเศสได้เลยทำเรื่องที่ไทยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดน่ะสถานทูตยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นนัดเดาว่าถ้าอย่างเคสคุณจัสมิน น่าจะ ขอบคุณนะคะคุณนันทนาเนาะก็คืออย่างเคสคุณจัสมินเนี่ยน่าจะต้องไปติดต่อที่โอฟี แต่ทำเรื่องกับโอฟีก็ค่อนข้างที่จะนานเพราะฉะนั้นอีกวิธีการหนึ่งที่แนะนำก็คือให้ทำ หาโรงเรียนให้น้องน้องอยากเรียนอะไรให้ทำวีซ่านักเรียนมาที่ฝรั่งเศสแล้วก็ให้คุณแม่เป็นคน support นะคะนัดเคยทำ เคยช่วยนะคะเคสหนึ่งก็คือให้น้องเนี่ยเขามาเรียนทางด้านอาชีพทางด้านการโรงแรมนะคะน้องก็ได้มาเรียนโดยที่คุณแม่และคุณพ่อฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคน support ค่าใช้จ่ายในการเรียนทั้งหมดเพราะว่าถ้าน้องอายุยังไม่เยอะแล้วก็ มาเรียนสายอาชีพเรียนอะไรเงี้ยค่าเรียนไม่แพงเลยนะคะค่าเรียนไม่แพง เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร สวัสดิการนะคะด้านการเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ย รัฐสนับสนุนเยอะยิ่งอายุน้อยๆนะคะเอางี้ก็คือ ลูกสาวอายุ17ให้หาที่เรียนไว้ให้น้องเลยถ้า ยังไงนัดแนะนำให้ทำวีซ่านักเรียน แต่ว่าเมื่อวันภายในอาทิตย์นี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานัดก็คุยเรื่อง au pair ถ้าน้องอายุ 18 ไปแล้ว ลองให้น้อง search ดูนะคะ โครงการ au pair นัดว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ ก็คือให้หา host ว่ามีบ้านไหนต้องการเด็ก au pair แล้วก็น้องพอ host ทำเอกสารนะคะ ตกลงรับน้องมาเป็นเด็ก au pair น้องก็มาด้วยวีซ่า au pair แล้วก็ค่อยๆเรียนภาษาฝรั่งเศสไปเรื่อยๆ พอครบอายุวีซ่าของ au pair อยากจะต่ออีกปีนึงก็ได้เพราะว่า maximum เขาให้อยู่ได้ 2 ปีของวีซ่า au pair แต่พอครบ 2 ปีสมมุติน้องอยากเรียนหนังสืออายุยังน้อย สมัครเรียนนะคะ ปกติแล้วเขาก็รับแหละ เพราะว่าถ้ามาโครงการ au pair 2 ปีนัดมั่นใจว่าภาษาน้องก็เริ่มที่จะสื่อสารได้ เพราะฉะนั้นการจะเรียนต่อก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนะคะ ลองดูนะคะ การที่จะมาอยู่ฝรั่งเศส ถ้าสมมติว่าน้องๆยังอายุยังน้อยเนี่ย มีโอกาสเยอะมากเลย วีซ่านักเรียน วีซ่า au pair นะคะ ถ้าอายุยังไม่ถึง 30 นะคะ ขอบคุณคุณนันทนา แล้วก็คุณจัสมิน คุณธัญญามากๆนะคะ นัดจะขอจบการไลฟ์สดแค่นี้นะคะ ไว้มีคำถามพิมพ์ไว้นะคะโอเค ส่วนใครที่อยากจะทำวีซ่าแล้วรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจในเรื่องของเอกสารต้องการคนช่วยนะคะ ติดต่อเพจ Service My Visa เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Service My Visa นะพิมพ์ให้นะคะ Service My Visa นะคะ ลองติดต่อน้องเมย์ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ